สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Archery นะฮะหรือก็คือนักธนูนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่หน้าเกมนะแต่ว่าพอเข้าเกมปั๊บมันโหลดมาตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจไปเล่นกันเลยครับ Play ซึ่งเกมนี้นะฮะก็ตามชื่อเลยก็คือ Archery ก็คือเราต้องยิงธนูนะครับแต่มันควบคุมยังไง ดึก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  ได้แล้วฮะโอเคเราจะต้องเล็งนะครับแล้วก็ยิงให้เขาแพ้ไปนั่นเองยิงจุดยุทธศาสตร์ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้เลยโอเคก่อนที่เขาจะยิงเราได้โอ้โหอ๋อยิงแขนโล่งใจไปโอเคเดี๋ยวเราเปิดก่อนได้เปรียบ โดนขา ไปยิงหัวโอเค headshot <laughs> แล้วก็นี่แน่ ไม่ถึง เราจะไม่ยอมให้เขาได้ยิงก่อน นี่ แล้วก็ ยิงขา ปึ๊บ อุ้ย ฉันขอโทษสหายชายชาตรีฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่แล้วกันยิงตรงหัวใจ <laughs> ยิงตรงหัวใจ โดนธนูปักอกดีกว่าเจ็บฮะอะไรวะ นั่นไง จุดยุทธศาสตร์เลยนั่นน่ะ ของเราธนูยังปักอยู่เลย นี่แน่ แล้วก็ นี่เช็ดหอดเช็ดหอด headshot โอเคเล็งดีๆแล้วก็ ของเราธนูก็ยังคงปักอยู่ ปึ๊บ เหมือนฝั่งนั้นจะยิงค่อนข้างช้าเลยนะฮะเราเร็วกว่าเพราะว่าเราเป็นผู้เล่น AI ช้ากว่าเราเยอะเลย เวียวปัก เวียวอุ๊ย มาอีกสักรอบครับคราวนี้เป้าหมายของเราคือเราจะได้สัก10ฮะเมื่อกี้น่าจะได้7ไปเลยนี่ โดนขาทีเดียวร่วงแล้วก็ที่เดิม เวียวปุ๊บเอ้าไม่ถึงโอเคไป ไม่ถึง อุ๊ย ขยับไม่ได้ นี่แน่ เราต้องไปก่อน เพิ่มความสูงอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้เราจะลอง headshot อีกรอบหนึ่งป๊าบ ไม่ <laughs> ไม่ช็อตโอเค จึ๊บ โดนคอ โอเคเหลืออีก6คะแนน ตามไป สูงอันนี้ก็สูงไป นี่แน่ โอเค เรียบร้อยใน3ลูกดอก ผมว่าผมกาก <laughs> สูงอีกนิดนึง โอ้โห บล็อก <laughs> บล็อกลูกธนูอุ้ย
เป้าหมายของเราเอาแค่10แล้วกันคลิปจะได้ไม่ยาว <laughs> โอเค3ละ ต่อไปนี่แหละ4ไหม ฮะขนาดนั้นแล้วยังรอดเออคนเหลืออะไรเนี่ย ล่วงไปขอโทษนะจ๊ะไปเลยอ่ะแข็งแกร่งแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยโดนยิงไปครึ่งลำตัวไม่เป็นไรเลยโอเคยิงก่อนอ่ะ ผมคิดว่าเราพยายามอย่าให้เขาแบบยิงใส่เราก่อนเพราะว่าถ้ายิงก่อนทีไรล่วงทุกที นี่แหละ โอเคให้ช็อต
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วโอเคเราเข้าสู่สกอร์ล่าสุดที่เราทำไว้ครับนี่แน่ จุดยุทธศาสตร์อีกแล้ว ของชายชาตรี <laughs> นี่แน่ยุทธศาสตร์ชายชาตรีแตกพ่าย เห็นแล้วจุกแทน <laughs> อุ๊ย จะว่าไปซาวก็สงบดีเหมือนกันแฮะ <laughs> ถ้าฟังซาวประกอบของเกมนี้ไปเรื่อยๆเราจะได้ยินเสียงนกร้องนะฮะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับ ดู background ด้านล่างได้เลย นี่แน่ โอเค ปึ๊บ จึ๊บ เราก้าวเข้าสู่ ตอนนี้เราก้าวเข้าสู่เลข9แล้วนะฮะ อีกอันนึงเราจะได้ตามเป้าหมายแล้ว นี่แน่ โอเคครับ 10 แล้วเรียบร้อย เราจะเล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้แพ้ก็คือพอแล้ว <laughs> แพ้ก็คือพอแล้ว ปึ๊บ นี่แน่ บทมันจะยิงง่ายก็ยิงง่าย บทจะยิงยากก็ยิงยาก บางทีลูกธนูทิ่มคอแล้วยังไม่เป็นไรเลย เนี่ย ดูดิแค่เนี้ยโดนปลายเท้าก็ล้มละ <laughs> นี่แน่ แล้วก็เมียว ทำไมหลังๆมันดูง่ายขึ้น เนี่ย เป็นไป ไม่ได้ หรือจะรอ ไม่เอา <laughs> ไม่เอา ทำไมเขายิงช้าเกินไปไหมฝั่งนั้นเนี่ย แต่พอยิงทีผมก็ตาย พอยิงทีเราก็ตายเลยอ่ะ เกินปุยมุ้ย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Archery นะครับ หรือก็คือนักธนูนะครับ ก็เป็นสติ๊กแมนมายิงกันนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ถ้าหากว่าใครอยากมาแบบฝึก กันแบบเล็งเมาส์แม่นๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มี sound ที่สงบมากๆเลยนะครับ สงบสุดๆเลยนะฮะ เป็นนกร้องจิบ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 นะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้กันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ